วันนี้ performance ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างวันนี้จะครบแล้ว
ค่ะ วันนี้ชิง หนูคิดว่าน้องพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทุกๆรอบที่ผ่านมาเนี่ย
อ่า ค่ะ
เต้ยเนี่ยคือ ก็ก็ก็คือกำลังที่สำคัญของทีมแอนค่ะ
อืม เขาดูมีพัฒนาการจากสัปดาห์แรกจนถึงณวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ถามว่ามีพัฒนาการไหมหนูว่าน้องเขาอะมีความตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วแหละ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของความสามารถค่อนข้างที่จะมีมีศักยภาพของตัวเองแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่อ่าเหมือนเหมือนคอยถามตลอดว่าเต้ยต้องทำยังไงต้องแก้ไขตรงไหนไหมครับต้องทำยังไงต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยแนะนำ
ค่ะ
ในส่วนของอ่าลูกชนหรือว่าเราจะทำอะไรถึงจะได้มัดอ่าคะแนนมัดใจกรรมการอะไรอย่างเงี้ยเสียมากกว่า
ค่ะก็คือดูแล้วน้องเขาก็มีพัฒนาการแล้วก็มีความใฝ่ใฝ่รู้
ใช่ๆเขามีความพร้อมที่จะเป็นแชมป์หมอลำ Idol มากๆ
ปีนี้ก็คือหวังร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ๊ยหวังค่ะปีนี้บอกเลยว่าไม่ได้มาเล่นๆแล้วหนูก็คิดว่าคือตอนเนี้ยเหมือนกับคะแนนโหวตของฝั่งทีมเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรงด้วยเช่นกัน
เอ เออ
ใช่ค่ะอันนี้ก็อ่าป่าวประกาศของแฟนคลับตัวเองด้วยแฟนคลับพี่บอยด้วยแฟนคลับของน้องเต้ยด้วยคือรวมพลังกันเลยค่ะตอนนี้ใช่
เออ ค่ะ อืม ค่ะน้องดูตื่นเต้นแล้วก็กดดันไหม
จริงๆก็มีแอบๆนะคุยกันค่ะแบบว่า ผมก็แต่แต่จริงๆเขาค่อนข้างที่จะเป็นคนที่คิดบวก
อืม
สำหรับสำหรับตัวเองด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเต้ยไม่ได้เสียใจนะพี่แอนไม่ว่าใครจะได้แต่ว่า แต่เต้ยก็จะทำให้เต็มที่ครับอะไรอย่างงี้
ค่ะได้ได้เหมือนว่าเผื่อใจให้น้องไว้ไหมว่าแบบว่าเออถ้าสมมุติว่าแบบเฮ้ยวันนี้อาจจะไม่
เผื่อใจไหม
มันไม่ใช่วันของเขาอะไรอย่างเงี้ย
ได้วันของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องจะเสียใจ
เผื่อเผื่ออยู่ค่ะเผื่ออยู่จริงๆ
อืม
เอาจริงๆอะเนาะมันก็ต้องมีบ้าง
อืม
เออเพราะว่าเราสุดท้ายแล้วเราก็ต้องเคารพ ผล
อา
ของกรรมการของคะแนนที่ออกมาค่ะ
อืมในฐานะโค้ชเองเห็นวันเนี้ย พัฒนาการน้องมันเราภูมิใจขนาดไหน
โอ๊ยภูมิใจตั้งแต่รอบที่ ภูมิใจตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่าเป็นเต้ยแล้วค่ะรอบนั้นก็คือคือทีมของแอนไม่ได้ออกสักคนไงคือแล้วแล้วในแต่ละรอบคือคะแนนเราดีมาโดยตลอด
อา ค่ะ
เราเป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกภูมิใจในลูกทีมเราแล้วจนถึงวันที่เราต้องเลือกว่าใครจะมาเป็นตัวแทนทีมน้องทุกคนก็คือบอกว่าพี่แอนเต็มที่เลยนะคะไม่ต้องกดดัน แล้วก็คือแอนอะก็ก็เข้าใจแหละว่าหมอลำ Idol ต้องการอะไร
อืม
แอนก็เลยชี้เป้าไปหาที่น้องเต้ย
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาพอมาถึงวันนี้คือเต็มที่แล้วมาส่งน้องถึงฝั่งฝันแล้วมันจะเป็นยังไงก็ก็ก็แล้วแต่แล้วแต่วาสนาเลยค่ะตอนนี้ <laughs> ค่ะแล้วแต่ผลค่ะ
เอออะโอเคพูดถึงวงของเราบ้าง
ค่ะ
เดินสายช่วงนี้แบบว่าโอ้โฮงานน่าจะแน่นนะ
เหนื่อยแน่นมาก
ก็
เออ
แน่นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ไม่ได้แน่นเหมือนเดิมแบบยัดแบบวันละสามงานสี่งานอะไรเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ก็ก็ก็มาถึงช่วงที่ค่อนข้างที่จะเลือกได้อยู่เหมือนกันว่าเลือกเลือกเลือกวางได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเลือกวางได้
ค่ะ เขาดาวช่วงเขาดาว
เขาดาว เขาดาวก็
รู้ไหม
สองงานอะไรประมาณนั้นใช่วันนี้ปีนี้เขาดาวที่ร้อยเอ็ดแล้วก็ขอนแก่นค่ะ
อ๋อก็คือไปช่วงปลายปีอีสานเลย
ใช่อีสานค่ะ
ค่ะลูกวงเป็นยังไงบ้างคะกับงานช่วงนี้สภาพแต่ละคนไหว
ช่วงนี้สภาพตอนนี้สบายๆค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าปีช่วงช่วงอ่าเดือนหลังๆของปีเนี้ยมาค่ะคือเราจะจะโฟกัสที่แบบงานงานเดียวแต่มาตรฐานไปเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ค่ะ
ก็เลยจะไม่ค่อยเหนื่อยแต่มันก็จะมีงานที่กระโดดไกลบ้างก็ส่วนมากก็จะเป็นภาคกลางแล้วก็อีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันที่มันที่มันเชื่อมกันค่ะแล้วก็ลูกลูกน้องลูกทีมตอนนี้ก็กำลังกำลังอ่าเตรียมเตรียมความพร้อมเกี่ยวกับโชว์ใหม่
อ่า
ซีซั่นใหม่ของที่จะถึงนี้ใช่ค่ะก็คือในช่วงเนี้ยธันวามกราจะเป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวกระแสแล้วก็อ่าเก็บเกี่ยวผลงานเพื่อที่จะอ่าหางานในปีหน้าใช่เราก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนสคริปต์กันตามแบบฉบับของเราเองแล้วก็มีเปลี่ยนโชว์แล้วก็มีเพิ่มสมาชิกค่ะของอรดีแบนด์ใช่ค่ะ
ซีซั่นใหม่ก็คือ เออ อีกกี่อีกกี่ท่านอีกกี่คนรู้ไหม
สองคนใช่สองคนก็ยังไม่ทราบอยากให้รอลุ้นว่าเป็นว่าเป็น
ไก่ก็คือยังเปิดเผยไม่ได้
ว่าเป็นใคร ยังยังค่ะ
แต่ว่าเรารู้จักแน่นอนถ้าเปิดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รู้จักแน่นอนไม่ค่ะจะเป็นน้องใหม่เป็นน้องใหม่แต่ไม่ไม่ทราบว่าจะไปเพิ่มในทีมดนตรีหรือเพิ่มแดนเซอร์หรือเพิ่มในทีมนักร้อง
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นสมาชิกใหม่แต่ว่าราคาก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
อืมจ้างได้
ใช่จ้างได้เหมือนเดิมเพราะว่าตอนนี้ถ้าแน่นๆเลยเนี่ยน่าจะหยุดอยู่ที่เมษาส่วนพฤษภามิถุนากรกฎาหลังจากกลางปีไปเนี่ยก็ยังพอได้อยู่ค่ะก็ยังสามารถติดต่อได้อยู่ค่ะ
ค่ะสำหรับอ่าเขาเรียกอะไรช่วงเนี้ยอาจจะเป็นช่วงการเทศกาลเฉลิมฉลอง
ค่ะ
เออชาวคณะของเรานี่มีแบบว่าจะต้องแบบไปสังสรรค์แล้วเราเป็นหัวหน้า
ไม่มีนะคะปกติทุกๆปีเราก็จะอาศัยแบบว่าโอเคเราเข้าดาวน์ที่ไหนเออพอเสร็จงานอาจจะแบบมีนิดนึงอาจจะมี hang out กันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าปีนี้ไม่น่าจะไม่น่าจะได้อยู่ด้วยกันน่าจะเป็นหลังปีใหม่หลังปีใหม่ปกติก็จะมีโบนัสให้
นี่เออกำลังจะถามว่าโบนัสโบนัสปีนี้
เออ ก็มีเหมือนเดิมมีเหมือนเดิมแต่ว่าอย่างอย่างวงใหญ่ก็จะมีการจับฉลากปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ก็ยังไม่ได้
งามไหม
plan วันยังไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าจะยังไงค่ะ
น้องๆมี request ไหมคะวันนี้เอ้ยขอบอสหนักๆหน่อยปีนี้ <laughs> เหนื่อยกันมาทั้งปีเนอะอะไรเงี้ย
<chuckles> เออ จริงๆอะแอนว่ามันมันก็อยู่กับกับเรามากกว่าว่าเราจะมอบน้ำใจให้กับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆเราก็ตั้งใจอยู่แล้วคือเขาก็ถ้าไม่มีเขามันก็ไม่มีเราเหมือนกันเราก็ต้องเห็นอกเห็นใจกันเนาะแล้วก็แล้วก็เป็นเป็นเป็นเงินอาจจะไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าก็ถือว่าเป็นเงินที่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 มอบเป็นน้ำใจให้กับทุกๆคนอะไรเงี้ยในปีใหม่เหมือนของขวัญนั่นแหละค่ะ
แล้วปีนี้เราได้เขาน์ดาวน์กับพี่บอยไหมคะแบบไปเล่นวงเดียวกันไหม
มีอยู่ค่ะแต่ว่าแอนแอนวิ่งงานของตัวเองก่อนแล้วก็ค่อยไปหาพี่บอยค่ะไม่น่าจะทันเขาดาวน์น่าจะหลังปีใหม่ไปแล้วใช่ค่ะ
ก็คือมีไม่มีเวลาที่จะได้แบบเอ้ยถ้าสี่
จำ
สวงสวีทอะไรอย่าง
สามสอง
ไม่มีเลยนี่จะบอกว่าตั้งแต่ปีเนี้ยเป็นปีที่งานแอนอ่ะไม่ค่อยมีในอีสานเลยค่ะจะมีอยู่ภาคกลางมาปักหลักที่กลาง
เงี้ย
กรุงเทพ
กรุงเทพปริมณฑลรังสิตขนาดนี้
ใช่เสียส่วนมากใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าไปอีสานเลยจริง ๆ อีสานล้วนเลยจริง ๆ น่าจะเป็นเมษา
อืม
ค่อยจะได้เจอกัน
แล้วแบบนี้มันมีเวลาสวีทกันบ้างไหมพี่แอน
โอ๊ย โทรศัพท์เลยแบบ คอลอย่างเดียวเลยค่ะช่วงนี้ แต่ว่าถ้ามีโอกาส เชื่อไหมคะ อือ เป็นวันหยุดแล้ว แล้วไปจอง ไปจอง อ่า ที่พักไว้ที่เขาใหญ่ สรุปก็คือไม่ได้ไปเหมือนเดิม มันมีงานเข้ามานู่นนี่นั่น มีกิจกรรมเข้ามา มันก็ มันก็ไม่ได้ไป
บ่อยไหมทิ้งตั๋วทิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ทิ้งค่ะ ทิ้ง ทิ้ง
ทิ้งบ่อยมากเสียดายไหมพี่แอน
บ่อย
เสียดายค่ะ ตอนนี้ก็เลยไม่กล้า แพลน ว่าจะไปที่ไหนค่ะ
ไป walk in หน้างานหรือว่าเข้าไป
ใช่
แล้วแบบนี้เราจะแบบมีทะเลาะมีงอนกันอีกไหมอะเพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ย
สำ ก็มีบ้างค่ะ มีบ้าง ก็งอน ๆ บ้างตามประสาพี่บอยค่ะ
แล้วเรามีวิธีง้องอน
<chuckles>
ง้อยังไง
หรือว่าอะไรยังไงไหม
จริง ๆ อะถ้าอยู่ด้วยกันน่ะไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ แต่ถ้าจะมีบ้างก็ ก็คงจะแบบ อ่า ห่างกันแบบเกิน สาม วัน สี่ วันก็เริ่มแล้วเริ่มเออ
เริ่มเริ่มปัญหามา
ใช่เริ่มมี
ส่วนมากมันจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรหรือว่าจุกจิก
ก็เหมือนกับ เอ่อ ถ้าวันหยุดมันจะอยู่ตรงกันไหม มันจะมีเวลาเจอกันหรือเปล่า อะไรประมาณนั้น
เขาก็คิดถึงเรา
ใช่ค่ะ
แล้วลูกๆอะค่ะพี่แอน
อ๋อ น้อง ๆ อยู่กับคุณยายค่ะ อยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ก็ดีเลย ก็ ก็ ก็เหมือนเวียนกันไป ถ้าพี่บอยว่าง พี่บอยก็แวะเข้าไปหาลูก แต่แอนก็เข้าวิดีโอคอล เขาก็จะเจื้อยแจ้วอะไรของเขา เขา เขารู้แล้วว่าใครเป็นใคร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็นอกจากพี่พี่คอหาพี่บอยก็ต้องขอหาลูกอีก
ใช่ทุกวัน <chuckles>
ทุกวันเลยเออ
ทุกวัน
พี่แอนถามเรื่องโพสต์หน่อยที่มีที่พี่แอนโพสต์ล่าสุดเรื่องมีคนทัก
ใช่ ค่ะ คือจริง ๆ อะ ถือโอกาสแบบประชาสัมพันธ์ โอ๊ย ไม่
แจ้งให้ทราบโปรดให้
ๆ ๆ ๆแจ้งให้ทราบแบบเหมือนกับว่า จริง ๆ แล้วหนูอะ หนูรับ รับ รับได้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นมานานแล้วค่ะ มันก็ไม่ใช่ว่า เอ่อ มันก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่โดนทัก หรือ หรือโดนว่ามาก่อนหน้านี้อะไร มันก็มีบ้าง อย่างคนใกล้ชิดเราเลยแหละ อันดับแรก อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบ เฮ้ย ไปทำอะไรมาแบบอวบขึ้นหรือเปล่า เออ ทำ แต่คือส่วน ส่วนมากเขาก็จะเข้าใจว่า เหมือน เหมือนปีที่แล้วเราพยายามมีลูก แล้วเราก็กินวิตามินกันกันหนักอยู่เหมือนกัน
อาหารเสริม
ใช่ค่ะ แล้ว แล้วพอหลังจากที่เราหยุดเนี่ย มันก็จะมีเอฟเฟกต์
อ่า
ใช่ คือน้ำหนักมันก็ขึ้นมาโดย
มันก็จะดีดหน่อย
โดย โดยอัตโนมัติซึ่งโอเคเราต้อง
ค่ะ
เราเข้าใจแล้วแหละ แล้วเราก็ทำใจมาสักพักหนึ่งแล้วว่า เออ มันก็ มันก็เป็นสิ่งที่เราเสียสละเพื่อ เพื่อครอบครัว เพื่ออะไรอย่างงี้ของเรา แต่ว่าก็คิดไว้ในใจแล้ว เออ ว่าหวัง หวังว่าจะมีคนเข้าใจไหมนะว่าเราจะเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ใช้ชีวิต มาเรื่อย ๆ แต่ก็มี มีบ้าง มี มีคิด วิ วิตกบ้างว่า น่าจะมีคนมาทักเราแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนมาวันนั้นที่ ที่ได้ทักก็คือเขา เขาเดินมาต่อหน้าเลย
อ๋อ ทักต่อหน้า
เดินมาต่อหน้าใช่ ต่อหน้า แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่การ การ การทักท้วงธรรมดา มันเป็นการแบบคุยกันกับเพื่อน แล้วก็คือต่อหน้าเรา อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วมันก็ไม่ใช่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือน เหมือนกับว่ามันจะมีการอัดคลิปไปด้วย เหมือนกับเขาพยายามที่จะมาถ่ายรูปกับเรา แล้วเขาก็แบบ แต่ เอ่อ เหมือน เหมือนมาด้วยกันกับแฟน อะไรอย่างเงี้ย แฟนเป็นคนถ่ายคลิปแบบจะมาถ่ายรูปเรา ถ่ายคลิปเรา แต่เหมือนแฟนอีกคนหนึ่ง อ่า แฟนเขาอะค่ะ เออ ก็เดินมาอยู่ดี ๆ ก็มาทักเรา เราก็เลย เฮ้ย ถ้ามันลงไปในคลิปเนี่ย ช็อตสั้น ๆ มันจะเป็นยังไง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยถือโอกาสโพสต์ชิ่งไปก่อนเลย
เออ
ชิ่งไปก่อนเลย เผื่อว่ามันจะมีคลิปอะไรออกไปให้มันเสียหาย
ดักเอาไว้ก่อนเลยนะ
เออใช่ ดัก
เขาดักไว้ก่อนว่า
สรุปสุดท้ายก็คือไม่ได้คิดว่าคนจะให้ความสนใจขนาดนั้นค่ะ จริง ๆ อะหนูไม่ ไม่ค่อยอยากจะโพสต์เรื่องอะไรแบบนี้เลย เพราะรู้สึกว่า ใคร ๆ ก็ ก็ ค ก็คงจะรู้สึกไม่ดี อะไรอย่างเงี้ย อืม
พี่แอนขึ้นมากี่โลอะคะ
อุ๊ย ไม่ได้ชั่ง แต่แอนน่าจะประมาณ สามสี่ โลได้นะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันก็เหมือนไซซ์ ไซซ์เราจะขยับไปทาง เอ็ม ไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนมันจะยังเป็น
อืม
เอส เอส เอ็ม บ้าง อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ก็จะเป็นแบบ เอ็ม ไปเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเจอเหตุการณ์นั้นทำให้เรานอยหนักไปไหม
หนูนอยตรงที่ว่าหนูโพสต์ทำไมก็ไม่รู้วันนั้นน่ะ เออ มันทำให้ แสดงว่าคนก็จ้องเราอยู่ว่าเราโพสต์อะไรแล้วมันก็เป็นข่าวเป็นเรื่อง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่คือจริง ๆ อะหนูอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าหนูรับได้ หนูรับได้แล้วหนูก็โอเคกับชีวิตตัวเองมาก ๆ ในตอนนี้ เพราะเราเองก็ เราก็อายุเยอะแล้ว สามสิบสอง แล้วปีนี้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นธรรมดาที่ร่างกายเรา เราจะปรับเปลี่ยนไปบ้าง แล้วก็หนูก็มีความสุข กับร่างกายตัวเองแบบนี้ หุ่นแบบนี้ด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอแค่ว่าไม่น่าเกลียดไปมากกว่านี้ก็พอ แต่ว่าบางทีอะหนูคิดว่าในมุมกล้อง หรือในคลิปวิดีโออะค่ะ มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนหน้างานอยู่แล้ว ก็อยากให้ทุกคนมาดูเอง เออ ถ้ามีโอกาสจะได้มาดู แต่ส่วนมากคือมัน ตอนเนี้ยไปงานอะเนาะ มันก็จะมี "อ้าว ตัวจริงไม่เห็นอ้วนเลย" อะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือมันก็ไม่ได้แบบอ้วนน่าเกลียดขนาดนั้นค่ะ แต่ถามว่ามันขึ้นมาอยู่ มันก็ขึ้น เออ
เป็นปกติ
ใช่ ก็เป็นปกติที่แบบ
สามสิบโล
ใช่ ที่มันมีช่วงหนึ่งที่ ที่เรา ห้าหก เม็ดอะค่ะ เออ
ต่อวัน
ใช่ แล้วต้องกินข้าวให้ตรง สาม มื้อ แล้วก็ต้องนอน อะไรอย่างเงี้ย ต้องบำรุงตัวเองค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราก็เร่ง เพราะคุณยายพี่บอยด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวพี่บอยให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ให้กำลังใจ เขาบอกว่าไม่ เขาไม่ เขาชอบ เขาชอบคนอวบ
เขาชอบอวบ <laughs> ไม่อวบให้เพิ่มอีกนิดก็ไม่ว่า
อ๋อ <chuckles>
เออใช่
ยังรักเหมือนเดิม
เขาชอบคนอวบ แต่แอน เขาไม่ เขา เขาไม่เคยว่าแอนเลยค่ะ เขา เขามีแต่อยากให้แอนกินเยอะ ๆ กินเยอะ ๆ นะ แล้วก็แบบเหมือนชวนกินเสียมากกว่า อืม แต่แอนเป็นคนที่ไม่ค่อยกินนะ
ไม่กินอีกอ่ะ <laughs>
ใช่แต่มันก็ มันก็เด้งมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ไม่บางบางคนหายใจก็
ก็อ้วนแล้ว
ก็อ้วนแล้ว
อืม หนูก็เลยว่า อ๋อ คนที่อายุเยอะนี่มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
อ๋อระบบเผาผลาญมันแบบลดลง
ใช่ แต่ก็พยายามแบบ โอเค แบบไม่ให้มีพุงไปมากกว่านี้ ค่ะ
พี่แอนอยากบอกอะไรกับชาวเน็ตไหมคะที่แบบชอบมาบูลลี่อะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยขอบคุณมาก ๆ ที่ให้ความสนใจค่ะ อันดับแรกเลย ก็ไม่เหงาเนาะ เออ อย่างน้อยก็ยังมีข่าวบ้าง ไม่เหงา แต่ว่าหนูเข้าใจค่ะ หนูว่าทุกคนก็ต้องโดนน่ะ ไม่ ไม่ว่าเรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องธรรมดามาก ๆ แต่ว่าหนูอยากจะฝากนิดหนึ่ง เรา เราอยู่ในสังคมยุคใหม่แล้ว ยุค ยุคที่พัฒนาแล้วก็ไม่อยากที่จะให้คนมา มาทักทายกันด้วยคำที่แบบว่า เฮ้ย อ้วนไปไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นการทักทายที่ ที่ใช่ ที่ ที่มันดีกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะทักก็ได้นะ แต่อาจจะทักคำอื่นก่อนน่ะ
เออ
เออ
เออ เหมือนกับว่าพี่แอนสบายดีนะครับเฮ้ย
เออเออ เออ
แบบพี่แอนช่วงนี้แบบไอ้นี่ไปไหม
เออ
เออ อะไร ไอ้ อันเนี้ยเราจะเข้าใจ แต่ว่าถ้าคำแรกอะมันเป็นการบูลลี่รูปร่างไปเลย มันก็จะรู้สึกไม่ดี แอนคิดว่าไม่มีใคร ไม่มีใครโอเคอะค่ะ แต่เขาอาจจะไม่พูดเฉยๆ แล้วอีกอย่างคือมันทำให้ ถ้าบางคนที่เขา ที่เขาไม่แข็งแรงพอ สภาพจิตใจไม่แข็งแรงพอ เขาอาจจะป่วยไปเลยก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย อย่างของเราก็ ก็ใช้เวลา คือแอนอะไม่ได้กังวลกับรูปร่างตัวเอง แต่แอนกังวลว่าสิ่งที่แอนโพสต์อะมันจะส่งผลอะไรตามมา แล้วแอนก็ลบไม่ได้แล้ว
เออ
ในสิ่งที่แอนโพสต์อะไรอย่างเงี้ย กลับกลายเป็นเออ มัน มัน มันมี มันเป็นข่าวจริง
เออ
ก็ ก็มีเพจหลายๆเพจ เออ เอาไป เอาไปตั้งให้มันแบบ ให้มันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนมาด่าอะ
เออ
เออ มันก็เลยแบบ เอ้า อิหยังวะ จั่งซี้แหม เออ นั่นล่ะ
พี่แอนขออนุญาตถามอย่างล่าสุดที่เป็นคลิปไวรัลใน TikTok เหมือนที่เขาถ่ายเรามุม
ข้างๆ
เส ยๆหน่อยอ่าแล้วแล้วบางคนก็เหมือนมาเมนว่าต้องชมอย่างเดียวหรออะไร
อ๋อเสย อ๋อต้องชมอย่างเดียวนะเพราะว่า
อยากจะแบบบอก
เอฟ ซี เขาจะมาทัวร์ลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ไม่นะ ก็ได้ได้หมด
อืม
หนูอะไม่ค่อยซีเรียสกับ
อืม
กับ กับคอมเมนต์ เพราะว่าหนูอะเข้าใจ เราอะผ่านมาเยอะ แล้วเราจะเข้าใจว่า เออ ให้คนเขาว่าหน่อยก็ได้ ไม่เป็นไรหรอก บางทีมันอาจจะเป็นความสุขเขาก็ได้ไง ถ้าเกิดเขาได้ว่าคนอื่นอะ ถูกไหมคะ เราก็เห็นใจ บางคนป่วยจริงนะ
เออ
เออ
จริงจริง
บางคนป่วยจริงอันนี้หนูพูดใช
เสพติดกันต้องว่าคนอื่นอย่างเงี้ยเหร่อพี่แอน
บางทีมัน หนูว่าเขาจะชินอะ
อืม
เขาคงไม่ได้ว่าแต่แอนแล้วแหละ เขาคงตาม
ตำหนิไปทั่วเออ
เห็นอะไรก็เออ ก็ว่าหมด ไม่ ไม่ต้องอะไร แม้กระทั่งลูกเราอะ เหมือนเด็กเขาก็ยังโดน หนูก็เลยแบบ เออ นานาจิตตัง แต่เราทำอะไรเรารู้ดี รู้ดีแก่ใจก็พอแล้วค่ะ
อ่ะโอเค
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปแล้วใช่ปะ
ถ่ายแล้ว